เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2565 นายหลิน จื้อฝู CEO บริษัท STARTBOARD ได้นำทีมงานเข้าเยี่ยมคารวะผู้อำนวยการใหญ่ โดยได้แสดงความตั้งใจในการสนับสนุนการเริ่มธุรกิจสตาร์ทอัพของไทยในไต้หวัน และสนับสนุนบริษัทสตาร์ทอัพของไต้หวันให้ไปลงทุนในไทย ทั้งนี้ สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทย ยินดีให้การสนับสนุน เนื่องจากสอดคล้องกับนโยบายไทยที่พร้อมสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ซึ่งเป็นภาคธุรกิจหลักของไทย และสอดคล้องกับความเชื่อมโยงในทุกมิติ หรือ Connect in all dimensions หนึ่งในเป้าหมายหลักของ APEC 2022 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ นอกจากนี้การดำเนินงานของ STARTBOARD ยังสามารถเชื่อมโยงกับศูนย์ข้อมูลธุรกิจไทยในไต้หวัน ซึ่งมีหน้าที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการวางแผนธุรกิจของผู้ประกอบการไทยอยู่แล้วอีกด้วย